ต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้ กระแสแรงมาก
ครับ
ราคาขยับวันต่อวันเลยครับ
ครับอะไรเอ่ย
สำหรับท่านที่ดวงไม่ดี
อ่าฮะ
ทำมาหากินฝืดเคืองผมขออนุญาตแนะนำเป็นนี่เลยครับ
ครับ
เหรียญดวงดี หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท รุ่นนี้ปลุกเสกที่ใต้เลยนะครับ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับ พระนาคปกเจ็ดเศียรครับ
ครับ
เนื่องจากว่ามีลูกศิษย์ลูกหามาถามหาทุกวันเลย
ครับ
บอกว่ามีเหรียญ28พระพุทธเจ้า 28 องค์ไหม
ด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นยันที่หลวงปู่ออกแบบให้เองเลยนะครับ
ครับ
เหรียญที่เด่นทางด้าน เมตตาค้าขายเจรจาจับใจครับ
ครับ อืม
นั่นก็คือเหรียญสาริกาลิ้นทอง หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท
ครับอะไรเอ่ย
เหรียญมนต์พระกาฬหลังหนุมานนะครับโค้ดตัวเดียวกันกับตอก
อืม
หนุมานลอยองค์ครับ
ครับ
เหรียญแจกทานเลื่อนยศ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนี่ครับพัดยศ
อืม
ก็จะตอกโค้ดว่าแจกทานบริเวณนี้
ครับ
ก็จะมี พญาไก่คู่นะครับ
ครับครับ
เป็นเนื้อเงินแบบไม่ตัดปีกจำนวนการสร้างเพียง
ครับ
99 องค์เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมสอนอพระเครื่องนะครับใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชม เหรียญดวงดีของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ และก็มีรุ่นอื่นๆอีกครับที่จะให้ชมแล้วก็เปิดให้บูชานะครับว่า 2-3 รุ่นที่จะให้ชมวันนี้นะครับ ราคาบูชากันเท่าไหร่ติดตามชมคลิปนี้กันให้จบนะครับ วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ร้านแจ็คเสมานะครับไปชมครับว่ารุ่นไหนครับ
ผมขออนุญาตแนะนำเป็นนี่เลยครับ
อะไรเอ่ย
สำหรับท่านที่ดวงไม่ดี
อ่าฮะ
ทำมาหากินฝืดเคืองผมขออนุญาตแนะนำเป็นนี่เลยครับ
ครับ
เหรียญดวงดี หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท
ครับ
เป็นเนื้อทองแดง 24K
อือฮึ
ปีพ.ศ. 2567 นะครับ
ครับ
จำนวนการสร้าง 6,999 เหรียญ
อือฮึ
องค์นี้หมายเลข 4814 นะครับเดี๋ยวนะครับ
ครับ
4814 ครับ
ครับ
นี่ครับต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้
อืม
กระแสแรงมาก
ครับ
ราคาขยับวันต่อวันเลยครับ
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง 24K
อือฮึ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นคล้ายๆกับเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกเลยนะครับ
อืม
นี่ครับก็จะต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับโค้ดบริเวณนี้ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญรูปหลวงปู่หันข้าง
อืม
แล้วจะมีชื่อรุ่นคือดวงดี
อืม ครับ
รุ่นนี้ปลุกเสกที่ใต้เลยนะครับ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับ พระนาคปกเจ็ดเศียรครับ
ครับ
นี่ครับ แล้วก็ตอกหมายเลขบริเวณนี้นะครับ
อืม ครับ
นี่ครับชื่อรุ่นก็บ่งบอกอยู่แล้วครับ ดวงดี
ครับ
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 12,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
นี่เลยครับ สาเหตุที่ทำให้ผมรู้ว่าพระหลวงปู่จะขยับนั่นก็คือรุ่นนี้เลยครับ เนื่องจากว่ามีลูกศิษย์ลูกหามาถามหาทุกวันเลย
ครับ
บอกว่ามีเหรียญ28พระพุทธเจ้า 28 องค์ไหม
อืม
วันนี้ผมเลยต้องจัดมาแบ่งปัน FC ครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญพระพุทธเจ้า 28 พระองค์
ครับ
เป็นเนื้อชนวนหน้ากากทองทิพย์นี่ครับ
อืม
องค์พระเป็นเนื้อชนวนหน้ากากเป็นทองทิพย์นะครับ
ครับ ครับด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นยันที่หลวงปู่ออกแบบให้เองเลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ ก็จะตอกหมายเลขบริเวณนี้นะครับ
อืมฮึ
นี่ครับ องค์นี้หมายเลข 175 ครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมๆจมูกโด่ง
ครับ
น่าใช้น่าบูชามากครับ นี่ครับ ทางร้านออกให้บูชาเพียง 11,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับ
ครับ ครับ
รายการต่อไปนะครับ
ครับ
ผมขอแนะนำเป็นนี่เลยครับ เหรียญที่เด่นทางด้าน เมตตาค้าขาย เจรจาจับใจครับ
ครับ อืม
นั่นก็คือเหรียญสาริกาลิ้นทอง
อืม
หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท
ครับ
ปีพ.ศ. 2565
อือฮึ
เป็นเนื้อเงินลงยาสีเขียว ฝังพลอยบริเวณนี้นะครับ
อืม อ๋อนั่นนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ครับ
จำนวนการสร้างเพียง 515 องค์เท่านั้นนะครับ
อ่าฮะ
องค์นี้หมายเลข 280 ครับ
อ๋อด้านหลัง
จะตอกเลขบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะตอกโค้ดบริเวณนี้ครับ
ครับ
แล้วก็มีโค้ดบริเวณนี้บริเวณนี้
อืมครับ
ด้านหน้าก็จะเป็น รูปหลวงปู่พระมหาศิลานั่งเต็มองค์
อ่าฮะ
ลักษณะเหรียญจะเป็นทรงกลมนะครับ
ครับ
นี่ครับฝังพลอยบริเวณนี้ครับ
ครับ
นี่ครับ ก็ จะมีฉายาของหลวงปู่นะครับสิริจันโทแล้วก็ปีพ.ศ.
ครับ ด้านหลัง
2565 ด้านหลังก็จะเป็นยันสาริกาลิ้นทอง
ครับ
นี่ครับพุทธคุณก็จะเด่นทางด้าน เจรจาค้าขาย
ครับ
เมตตาค้าขาย เมตตามหานิยมนะครับ
ครับ
นี่ครับ องค์นี้สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
นี่ครับ เดิมๆคากล่องแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกได้ว่าราคาขยับรายวัน
อือฮึ
มีองค์เดียวนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียง 14,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปนะครับผมขอแนะนำเป็นนี่เลยครับ
ครับ อะไรเอ่ย
เหรียญมนต์พระกาฬหลังหนุมานนะครับ
อ่า
เป็นหลังหนุมาน7ขดนะครับ โชคพันล้านหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
เป็นเนื้อทองแดงนะครับ
ครับ
องค์นี้เป็นแบบโค้ดใหญ่นะครับ
อืม
โค้ดใหญ่เราดูตรงไหนเราดูตรงนี้นะครับ นี่ครับโค้ด
อ๋อครับ
ตัวฟอนต์เลขเนี่ยจะใหญ่กว่าแบบธรรมดานะครับ
อืม ครับ
เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าโค้ดใหญ่โค้ดใหญ่ผมก็สับสน
ครับ
ผมได้ข้อมูลมาแล้วเขาบอกว่า เอาโค้ดตัวเดียวกันกับตอก
อืม
หนุมานลอยองค์ครับ
ครับ
เขาเลยเรียกว่าโค้ดใหญ่นิยม
อืมครับ
นี่ครับก็จะต่อโค้ดมะบริเวณนี้นะครับ
นะฮะ
ตอกหมายเลขบริเวณนี้
ครับ
ลักษณะเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่
อืม
เป็นรูปหลวงปู่พระมหาศิลานั่งเต็มองค์นะครับ
ครับ
นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นหนุมาน7ขดครับ นี่ครับ
อืมครับ
ถือว่าเป็นหนุมานรุ่นแรก เป็นเนื้อทองแดงปีพ.ศ.
ครับ
2564 นะครับ
ครับ
นี่ครับ วันนี้ผม
มีกี่องค์
เอามาแบ่ง FC นะครับ
ครับ
ได้มาสดๆร้อนๆเลยครับได้มาทั้งหมด
ครับ
7 องค์ครับ
ครับ
เป็นแบบโค้ดใหญ่นิยมทุกองค์เลยนะครับ
ครับ
สภาพคัดสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 8,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มี 7 องค์นะครับ มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ
รายการต่อไปนะครับ
ครับ
นี่เลยครับ เอาใจคนชอบพระแจกทานนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าเหรียญแจกทานเลื่อนยศ หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อชนวนนะครับ
ครับ
ปีพ.ศ. 2564จำนวนการสร้างนี่ผมจำไม่ได้นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงเสมาคล้ายๆกับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่น3นะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่พระมหาศิลานั่งเต็มองค์นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนี่ครับพัดยศ
อืม
ก็จะตอกโค้ดว่าแจกทานบริเวณนี้
ครับ
ก็จะมี พญาไก่คู่นะครับ
ครับ
ไก่เนี่ย ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นปีเกิดของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ
ครับ
เพราะท่านเกิดปีละกาครับ
ครับ
วันนี้ผมคัดสวยนะครับนี่ครับเดิมๆนี่ครับสวยทุกองค์
ครับ ครับ
รูปแบบพิมพ์ทรงสวยงามน่าใช้น่าบูชานะครับ
ครับ
ทางร้านมีมาแบ่งด้วยกัน5องค์
อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับ เป็นนี่เลยครับ เหรียญเลื่อนยศเหรียญเสมาเลื่อนยศ
ครับ
หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท
อืม
ปีพ.ศ. 2564 เป็นเนื้อเงินแบบไม่ตัดปีกจำนวนการสร้างเพียง
ครับ ครับ
99 องค์เท่านั้นนะครับ
อืม
วันนี้ผมมีมาแบ่งด้วยกัน 2 องค์นะครับนี่ครับ 2 องค์แบบไม่ตัดปีกนะครับ
ครับ ครับ อืม
องค์หนึ่งหมายเลข
ครับ
48 อีกองค์หนึ่งหมายเลข 92 นะครับ
ครับ
สภาพสวยเดิมใสวิ้งยังกระจกเลยครับ
ครับ
นี่ครับไม่ผ่านการใช้นะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ 12,500 บาทเท่านั้นครับ
ครับ
มี 2 องค์นะครับ มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ ครับ ถ้าลูกค้าจะติดต่อมาทางร้านแจ็คเสมามีเบอร์โทรไหมครับ
ท่านที่ใจร้อนนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ผมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
086-899-5139 ID Line 086-899-5139 สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์ย้ำนะครับ
ครับ
ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น
ครับ
3 ปากซอยลาดพร้าว
ครับ
127 ร้านผมเปิดทุกวัน
ครับ
ตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นครับผม
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมสนใจก็โทรมาตามเบอร์โทรที่เขาให้ไว้นะครับหรือจะ add ID Line มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับเขาได้นะครับก็วันนี้ทางช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ